สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ผมจะพาไป อัปเดตทางตัดใหม่นะครับ ทางไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ ผมจะให้เบิ่งวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดบึงกาฬแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมจะ เลี้ยว ซ้ายมือนะครับ ไปซ้ายเส้นทาง 222 นะครับ แล้วไปเลี้ยวข้างหน้าครับสี่แยกไฟแดงบึงกาฬนะครับพี่น้องนี่ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้เลี้ยวซ้ายมือมาแล้วครับ ผมจะพา พี่น้องไปเบิ่งเส้นทางตัดใหม่นะครับ เป็นเส้นทาง เชื่อมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับบึงกาฬบริคำไซนะครับ ในทางตัดใหม่นะครับ นี่ครับเส้นทางไปก็จะผ่านบิ๊กเสือนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง เส้นทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางหมายเลข 222 นะครับนี่ ที่ผมขี่อยู่ในขณะนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับ ป้ายบอกทางไปเส้นทางตัดใหม่ ไปนี้ก็ได้นะครับนี่ไปแถวบ้านดอนเจริญนี่ครับแต่ว่าจะเป็นเส้นทางอัน อีกทางหนึ่งที่ไปหาสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไปจุดที่อันนั้นเลยครับนี่ จุดที่เป็นเส้นทางตัดมาหาเส้นทาง 222 เลยครับนี่ ข้างหน้าจะเป็นป้ายบอกทางนะครับ เส้นทางเส้นนี้จะไปพลครับสกลนครพลครับ นี่ครับเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ นี่ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ครับผมจะ โอ้ติดไฟแดงนะครับ นี่ครับ เลี้ยวขวามือ เลี้ยวขวามือนะครับ ก็จะ เข้าสู่เส้นทางตัดใหม่นะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวรถติดไฟแดงอยู่ครับพี่น้องนี่ รถน่าจะติดไฟแดงนะครับนี่ เดี๋ยวครับผมจะพาเลี้ยวขวามือเข้าไปหมดแล้วครับ นะครับไปแล้ว โอ้มันนี้จะเอาลูกมานานครับจะได้ยินเสียงเล็กน้อย นี่ครับพี่น้องเส้นทางตัดใหม่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งวิวบรรยากาศนะครับ กับฟังเพลง ของอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ เบิ่งวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ฟังเพลง ของอาจารย์ภูไปนำนะครับพี่น้องไปเดินทางนะครับ
ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำเพลง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ เติมฝัน นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแน่น อยู่คนละแดนยังได้มาเป็นแฟน กัน พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟ้าจากเมืองบึงกาฬหอบใจสงสารขึ้นทางปากสันธานี ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บน
โอ้ครับพี่น้องครับนี่ข้างหน้าจะเป็นสะพานทางเข้าไปบ้าน เหล่าถาวร ข้างหลังภูนะครับ จะเป็นภูฝั่งลาวนะครับที่เหลียวเห็นนะครับ วิวสวยงามเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับผม วิวฝั่งลาวนะครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางคู่ขนานนะครับ เป็นเส้นทางตัดใหม่
กอดกัน ร้อง หลายคราวยังสู้กัดฟัน ยังอยู่ข้างกัน แม้ว่า จะ บางตา ด้วยเกียรติลูกชาย
นี่ครับวิวข้างทางก็จะสวยงามไปด้วย ต้นไม้ธรรมชาติ
ชีวา แม้ดาวจะหา มา
ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะครับพี่น้อง
สาวลาว ให้เขา ชีวิต บ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน
พวกนะครับผู้ที่เราเห็นไกลๆนั้นจะอยู่ฝั่งลาวนะครับ ต้องได้ข้ามแม่น้ำโขงไปอีกครับ โอ้นี่ครับ ชาวบ้านจะเที่ยวมา สวนยาง โอ้ครับพุ่นเลี้ยวไปเห็นไกลๆพุ่นนะครับจะเป็นทางเข้าบ้านห้วยดอกไม้นะครับ
บ้านโนนเจริญ คือหังฮักเฮาสองคน
โอ้วิวสวยงามเลยครับพี่น้องเมือง
กี่หนาว
นี่ผมจะ
ทางตา
อยู่ในช่วง เส้นทางตัดใหม่นะครับนี่
หลายคราวยังสู้
จะมีทางกลับรถครับอยู่ใต้นี่ครับเป็นอุโมงค์กลับรถอยู่ครับนี่แถววัด ถ้ำพระนะครับนี่
แม้ว่า
แต่ว่าผมใช้เส้นทางนี้ไปเลยครับนี่
ด้วยเกียรติ
มุ่งหน้าไปอาคารด่านพรมแดนแล้วครับนี่
บ่สิ้นชีวา แม้ดาวจะหา มาให้ จะรักสาวลาว ให้เท่าชีวิตบ่าวไทย ขอบคุณหัวใจ ที่ทนสู้มาด้วย กัน
นะครับ อีกข้างหน้านะครับประมาณ2 กิโลนะครับนี่ จะเป็น เส้นทางทางเข้าบ้านห้วยดอกไม้นะครับ ข้างหน้าจะเป็นสะพานยกระดับนะครับ เพราะเป็นเส้นทางกับเส้นทางตัดกันนะครับ
คนละแดน
จ้าพี่น้องเบิ่งแบบยาวๆเลยครับนี่
ที่เป็น ไทย
ให้เบิ่งวิวบรรยากาศนะครับข้างสองฝั่งทางจะมีแต่ป่ายางนะครับ
ขอบใจสงสาร
ยางพารานะครับในจังหวัดบึงกาฬนะครับ
สถานี
ที่มีปริมาณ หลายที่สุดนะครับอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ปากกระดิ่ง
เป็นรายได้อันดับหนึ่งของชาวบึงกาฬเลยครับนี่
คนรอสองแถว
อาชีพกรีดยาง บางเจ้าเพิ่นก็ได้โค่นปลูกใหม่แล้วครับ
แผ่นดินทัน
โค่นคือการตัดต้นแล้วครับพี่น้อง
มาหลาย
ครับไปชมวิวไป ยาวๆนะครับพี่น้อง
เคยห่างกัน
นี่ยังอยู่ในทางตัดใหม่อยู่นะครับนี่ เส้นทางเส้นนี้ก็จะออกไปตัวหนองคายได้นะครับ ถ้าเราไปนี่ครับ ไปเลี้ยวซ้ายนะครับโอ้มันต้องผ่านอาคารด่านพรมแดนก่อนครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปขึ้นพอแล้วครับเส้นทางหนองคายพอแล้วครับ ถ้าไปที่เลี้ยวขวาลงจะไปลงพอแล้วครับ ไปทางนครพนม เข้าตัวเมืองบึงกาฬก่อนครับแล้วก็จะลงไปหานครพนมนะครับพี่น้อง
บ่ที่คนเอิ้นว่าสายแน่ อยู่คนละแด
นี่น่าจะฮอด
นยังได้มาเป็นแฟ
วิดโนนนี้ไปก็น่าจะ
น
เป็นโค้งอีกโค้ง
ไทย
ไร่นาของชาวบ้านนะครับแล้วก็จะเข้าอาคารด่านพรมแดน เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนครับเพื่อนให้เข้าบ่คันเพื่อนให้เข้าครับผมจะเข้าไปถ่ายให้เบิ่ง ถ้ามันเขียนป้ายว่าห้ามเข้าผมก็จะถ่ายบริเวณนอกๆรอบนอกให้พี่น้องได้เบิ่ง
ปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโซ
โอ้วิวสวยงามเลยครับพี่น้องคน
ตำนาน ฮักสองแผ่นดินทัน ผ่านมาหลายปี
ข้างหลัง แบ็กกราวด์ก็จะเป็นภูเขา
บ่เคยห่างกัน บ้านโพนเจริญคือหังฮักเฮาสอง ผ่านกี่แดดฝน
อีก4 กิโลครับ
กี่
ฮอดสะพาน
ทาง
มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับ
ไกล
โอ้
ยังสู้กัดฟัน
ข้างหน้าเป็นทางกลับรถโอ้
ยืนข้างกัน
แสดงว่าเส้นทางเส้นนี้นะครับเสาฟืนเสาไฟ แล้วหมดนะครับนี่ สิ่งที่ยังบ่เสร็จก็คือตัวสะพานกลางแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าสะพานกลางแม่น้ำโขง ประดับฟืนประดับไฟแล้วก็น่าจะเปิดใช้เป็นทางการนะครับ
จะรักสาว
แต่ เพื่อพี่น้องที่ยังไม่ได้เห็นเส้นทางตัดใหม่นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันนะครับว่า บางคนก็บ่เคยมานะครับ อาศัยเบิ่งนำโทรศัพท์ก็ได้ครับพี่น้องเลย สำหรับคนที่หลงเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิป นะพี่น้อง เพราะว่า ผมจะมาอัปเดต ตัวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับเป็นระยะระยะ แต่นี่ผมจะให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ดู ทางตัดใหม่นะครับ เบิ่งแต่ตัวสะพานอะไรก็ บางคนก็จะ เริ่มเบื่อแล้วครับ เบิ่งทางตัดใหม่นะครับนี่พี่น้องนี่ โค้งไปนี่แล้วก็ โค้งขวามือไปนี่คือ เป็นไร่นาคนนะครับแถวนี้ไร่นาชาวบ้านนะ เป็นไร่นา ชาวบ้าน
ร้อง หลาย
โอ้มีแต่หญ้าครับ
กะ
น้อยนา
อยากยืนข้าง แม้ว่า
นะครับพี่น้อง ผมมั่นใจคือกันว่า เพิ่นให้เข้าไปบ่อาคารด่านพรมแดน ในข้างหน้าเราแหละครับเห็นบ่ จะเป็นอาคารโอ้แถวนี้มีร้านค้านะครับผมมาตะกี้บ่มีนะครับ เพิ่นเอาดินมาถม เริ่มเจริญแล้วครับนี่
จะรักสาวลาว
น่าจะเป็นบ้าน
ชีวิตบ่าว
โอ้แถวนี้ มาเพิ่ง
หัวใจ
ถมดิน แถวนี้น่าจะเจริญนะครับ โอ้ น่าจะเข้าไปไม่ได้นะครับตัวอาคารด่านพรมแดนนะครับ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ให้เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ข้างๆไว้ครับ เบิ่งภูพี่น้อง เส้นทางเส้นนี้ผมเลี้ยวขวามือมานะครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายโอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ
มาเป็นแฟน
ผมเลี้ยวทางซ้ายมานะครับเพราะว่าข้างนั้นเลี้ยวขวาไป มันจะเป็นทางเส้นทางอ้อมอาคารด่านพรมแดนนี่ครับ
หอบใจสม
มันอ้อมได้ทั้งสองทางครับ เพราะว่าเข้าไปเส้นตรงหน้าเพิ่นจะบ่ให้เข้าไปครับ
ออกจากปากซันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโซ จึงเกิดตำนาน
นั่นแหละครับอาคารด่านพรมแดน
ของแผ่นดินทันที ผ่านมา
น่าจะแล้วเสร็จหมดแล้วครับ
ฮักทั้งคู่บ่เคยห่างกัน
แต่ฝั่งลาวนะครับพี่น้องนะจะเป็นหลังคาสีแดงนะครับ มาฝั่งไทยนี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่แหละครับ เพิ่งคร่าวๆครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ไปเบิ่งเส้นทางตัดใหม่นะ เวลาคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ตัวสะพานใหญ่เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับสะพานครับ
เอิ้นว่าสายแน่
คลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ยังได้มาเป็นแฟ
สวัสดีครับ
นกัน พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟ้าจากเมืองบึงกาฬหอบใจสมสารขึ้นทางปากสัน